อ่า สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด Watch Dog ภาคหนึ่ง ภาคสองนี้ผมไม่รู้วิธีโหลดนะ ไปหาคนอื่นเอาเอง อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งเกมไว้ใต้คลิปนะครับ เนี่ยครับ ลิ้งเกม อ่า นี่ก็ Watch Dog นะครับ ก็กดรูปแม่เหล็กหรือ Get This Torrent เหมือนทุกครั้งนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นที่ให้เลือกเซฟครับ ที่เลือกเซฟก็กดเลือกไปเลย ก็กดตกลง ก็จะทำการดาวน์โหลด แต่ผมดาวน์โหลดไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นผมจะตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ โอเค เก้าสิบเก้าจุดแปด แล้ว ถ้ามันขึ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้า อย่างนี้มันยังไม่เสร็จนะฮะ ต้องให้มันขึ้นกำลังซีดนั่นแหละ คือแปลว่ามันเสร็จแล้ว โอเค นะ เสร็จแล้ว ก็มันก็เหมือนกำลังโหลดอะไรประมาณนั้น ก็หยุด หยุดก็ได้หรือปล่อยอย่างนั้นก็ได้นะ ก็คราวนี้ไม่ต้องไปสนแล้วมันโหลดเสร็จก็ให้ไปคำว่าโฟลเดอร์ที่บันทึกต่อครับผม เอ๊ะ เต็มหน้าจอ เฮ้ย เฮ้ย ลงไปก่อน โอเค นี่ครับ มันจะขึ้นหน้าอย่างงี้ กด setup เลยครับผมมันอาจจะช้านะ มันรันอยู่ มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ก็รอไปครับ รอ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  ผมขอไม่ตัดก็แล้วกันตรงนี้ มาดูกันเลยอ่ะโอเค รอไป รอไป โอเคพอมันเต็มหลอดมันก็จะวิ่งแบบเร็วๆ สองรอบสามรอบนะ แล้วก็ขึ้นหน้าตาอย่างนี้ครับ อย่าเพิ่งกดอะไรนะ นี่ให้มันขึ้นหน้าตาอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วคุณให้คุณกด next เลยครับ เมื่อมันขึ้นหน้าตาอย่างนี้ next นี่ไม่ต้องไปสนนะครับ กด next อีก อันนี้เลือกไดครับ ได C ไม่พอต้องเลือกไดที่พอ ได D ครับ โอเค ความต้องการมันก็ สิบหกจุดศูนย์สอง จิกะไบต์นะครับ นี่ได D ผมยังพออยู่ก็กด next ไปครับ ทีนี้เลือกภาษาอังกฤษ อังกฤษนะครับ โอเค เมื่อเลือกภาษาเสร็จแล้วก็กด install ครับผม อ่า ก็มันให้รอนะครับ อืม มันก็ไม่ค่อยนานหรอกสำหรับใครคอมเร็วๆ เพราะของผมไม่เร็วมากหรอก ปานกลางก็เกือบเร็วนะ ผมขอตัดไปตอนประมาณ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด ประมาณนั้นนะ โอเค นะครับ ผมลืมบอกไปต้องปิดแอนตี้ไวรัสด้วยนะครับ เกมนี้ ทุกเกมอะครับที่ผมเคยสอนมาต้องปิดแอนตี้ไวรัส แล้วคุณก็ต้องมี BitTorrent นะครับ ต้องปิดแอนตี้ไวรัสนะ แต่ของผมไม่มี ไม่มีแอป โอเค ก็ตัดไปตอน เก้าสิบแปด ประมาณนั้น อ่า นะครับ โอ้ ผมก็รอมานานนะ ก็ เก้าสิบ เนี่ย รอไป เก้าสิบเก้า แล้ว กว่าจะเสร็จนะผม อ๋อ มาแล้ว โอเค โอเค มันก็อาจแบบบักๆนะ บางคนก็ตกใจ ผมก็ตกใจอย่าเพิ่งรู้อะ เคก็จะได้สองอันนี้มา ซึ่งมันก็ไม่ต้องกดอะไรก่อนนะ อย่าเพิ่งกดอะไร รอไปครับ อือฮะ รอ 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 กำลังโหลด ก็อย่าเพิ่งคลิกอะไรก่อน โอเคนะ เมื่อมันขึ้นหน้าตาอย่างนี้ก็กด finish อย่ากดอย่างอื่นนะ อย่ากด X อย่ากด play อย่ากดนี้นะ ให้กด finish โอเค ก็เข้าเล่นเกมนี้ ตัวนี้ไม่ใช่นะ นี่ไม่ใช่ เข้าเล่นเกมตัวนี้นะผม ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครเล่นได้ ใครเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ก็อย่าลืมกด ก็บอกคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ เออเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจเอามาดูโชว์สเปคคอมผมก็ได้ คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ